พวกเจ้าหน้าที่ที่ทำงานตรงนั้นนะครับสามารถเข้าปฏิบัติการใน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 เขตนี้ได้นะครับ สามารถเข้าปฏิบัติการในเขตนี้ได้เพราะทุกคน มั่นใจว่าเขตนี้นะครับอยู่ในเขตของแผ่นดินไทยเพราะหลักที่ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด นี้เป็นเครื่องบ่งชี้ นะครับสามสิบปีที่แล้วทุกคนรู้ดีว่าไอ้ สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด มันอยู่ตรงไหน รู้ดีจนกระทั่งว่าจะต้องมาขุดสระตรงนี้เพราะตรงนี้มีแหล่งน้ำในการที่ผู้อพยพเข้ามาเนี่ยจะต้องมีแหล่งน้ำเพราะสำคัญที่สุดคนอยู่เป็นหมื่นนี้ไม่มีน้ำไม่ได้ ยู เอ็น ก็เลยต้องมาขุดแหล่งน้ำขุดบ่อน้ำนะครับในแผ่นดินซึ่งเป็นแผ่นดินไทย เพราะว่าไอ้เส้นไอ้จุดนี้นะสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้เขาขีดมาลากมาอย่างนี้ก็บอกว่าอ๋อนี่แผ่นดินไทยนะหลังเส้นนี้แผ่นดินไทยนะก็เลยมาขุดบ่อน้ำที่ตรงนี้ซึ่งเป็นที่ดินของพ่อตาของ ที่เป็นที่ดินของนายหมานะครับแล้วก็มี ที่ดินของคนไทยคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับนายบุญจันทร์เกตธาตุมีเอกสารพร้อมเสร็จในเมื่อสามสิบปีที่แล้ว นะนี่ห้าสิบปีที่แล้วแต่เหตุการณ์ที่ขุดนี่สามสิบปีที่แล้ว นะครับเมื่อเมื่อผู้อพยพชาวกัมพูชาเข้ามาในเขตแดนไทยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ผมจึงยืนยันได้ว่าไอ้ เขตแดนบริเวณนี้เนี่ยนะเป็นของแผ่นดินไทยทั้งหมดและผู้ถูกจับนี่นะครับทั้งเจ็ดคนก็ถูกจับในแผ่นดินไทย นะครับผมจะไม่เอาเขตนี้แหละครับเพราะเขตนี้มันตั้งขึ้นมาเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง